ปิดเทอมนี้พานัททิวไปสวนน้ำลอยฟ้าที่ใหญ่ที่สุดในไทย มีให้เราเลือกเล่นถึง 7 โซน เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะว่ามีโซนอะไรบ้าง และที่นี่ก็คือสวนน้ำฮาร์เบอร์ไอแลนด์มาเปิดโลกความสนุกมหาศาลกับฮาร์เบอร์ไอแลนด์เดอะมอลล์ไลฟ์สโตร์บางกะปิที่เป็นสวนน้ำลอยฟ้ามหึมาใหญ่ที่สุดในไทย มีพื้นที่มากกว่า 10,000 ตารางเมตร และเขาก็มาในธีม Aqua World มหานครหฤหรรษ์มหัศจรรย์ใต้สมุทรเดี๋ยวไปกันที่โซนแรกเลย กับโซน Toy Island โซนของเล่นน้ำเสริมสร้างพัฒนาการด้านต่างๆของเด็กๆ ที่เน้นความปลอดภัยมาตรฐานระดับสูงสุดของโลก โซนเนี้ยน้องดิวชอบมากเพราะมีอะไรให้น้องดิวเล่นเยอะแยะเลย ของเล่นเสริมสร้างพัฒนาการก็เยอะมาก เหมาะกับน้องๆวัยหนูมากเลยค่ะ ไปต่อกับโซนที่ 2 กันเลย กับโซน Little Island ที่ออกแบบเครื่องเล่นมาให้สนุกกันได้ทั้งครอบครัว โดยเฉพาะคุณหนูๆใหญ่ที่สุดในกทม โซนนี้น้องดิวก็ชอบมากเพราะมีลูกบอลให้น้องดิวเล่นด้วย วิ่งเก็บลูกบอลเพลินไปเลยค่ะ สไลเดอร์สำหรับเด็กๆ เล่นให้เพลินกันไปเลยค่ะ ไปต่อกับโซนที่ 3 กันเลย กับโซน Lazy Island โซนนี้มีทั้งชูชีพและห่วงยาง ไปผจญภัยความสนุกในน้ำตลอดทาง 200 เมตร บอกเลยว่านัททิวกับน้องดิวชอบสุดๆ ต่อกันโซนที่ 4 กับโซน Art Island ให้น้องๆหนูๆสนุกกับศิลปะต่างๆ ที่ช่วยเสริมสร้างสมาธิและความคิดสร้างสรรค์ให้เด็กๆ มีทั้ง DIY หลากหลายรูปแบบเลยล่ะค่ะ เล่นน้ำกันเหนื่อยๆมาพักระบายสีกันก่อนได้เลย ไปต่อกันโซนที่ 5 กับโซน Sky Rider โซนเนี้ยนัททิวขอเล่นตั้งแต่เข้ามาเลย พอเป็นการท้าทายความกล้า เหินเวหาไปตามรางลอยฟ้าบนความสูง 8 เมตร ระยะทางกว่า 100 เมตร ยาวที่สุดในไทย ใครที่เล่นรอบแรกบอกเลยว่าอยากเล่นต่อรอบที่2เพราะมีความท้าทายมากๆเลยล่ะค่ะทุกคน ขนาดนัททิวยังขอต่ออีกรอบเลย ต่อกันโซนที่ 6 โซน Jungle Island Outdoor Playground ให้เด็กๆ ได้ตะลุยผ่านด่านทดสอบต่างๆ สนุกกันได้ทั้งครอบครัว และโซนที่ 7 เจอกับโซน Super Island สนุกกับ Aqua Tower ขนาดยักษ์ที่มีสไลด์ถึง 18 แบบ หวาดเสียวที่แตกต่างกัน เหมาะสำหรับทุกคนในครอบครัว ตั้งแต่สไลด์เด็กน้อยไปจนถึง Super Extreme และนี่เลยที่ห้ามพลาดสุดๆ กับ Super Twister Slide สไลด์พายุหมุนสายรุ้งตื่นเต้นกับสไลด์ที่จะพาดำดิ่งสู่ใจกลางพายุหมุนสายรุ้งบอกเลยนัททิวมีซ้ำต่อหลายรอบมากค่ะ หรือจะเป็นนี่เลย Super Free Fall สัมผัสประสบการณ์สภาพเสมือนไร้น้ำหนักท่อปิดทิ้งดิ่งความชัน 66 องศาที่ชันที่สุดในไทย พี่แมนเล่นไปหลายรอบมาก ความสนุกในโซนนี้บอกเลยว่าเราอยู่กันได้ทั้งวันเลยค่ะเพราะไม่ว่าจะเป็นเด็กๆ หรือเราก็ชอบมาก เล่นสนุกได้เต็มที่ 6 ชั่วโมง และสามารถเล่นได้ทุกโซนเลยนะคะ แล้วใครมาเที่ยวแล้วบ้างชอบเล่นสไลเดอร์อันไหนมากที่สุดคอมเมนต์มาบอกหน่อยค่ะ